ดูดวงราศีกุมภ์และลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ราศีและลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนมิถุนายนหกแปดนะครับราศีกุมภ์ผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ของพระราหูนะครับ นะที่ทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดี โอกาสดีๆเข้ามาเยอะนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะคว้าไว้ได้หรือเปล่าในขณะเดียวกัน ความสุ่มเสี่ยง ก็มาพร้อมกับโอกาส เนื่องจากว่าราหูเนี่ยก็เป็นดาวสีเทาๆสีเทาเนี่ยประกอบไปด้วยขาวและดำนะ ถึงจะรวมมาเป็นสีเทาได้ จะเห็นได้ว่ามัน จะดำมืดก็ไม่ดำมืดซะทีเดียวนะ จะขาวก็ไม่ขาวซะทีเดียวมันเป็นสีเทาฮะ ราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของธุรกิจสีเทา งานสีเทานะ อะไรที่ต้อง ใช้ความสุดโต่งนะใช้ความกล้าความเสี่ยงนะในการทำ เพราะนั้น ลัคนาราศีกุมภ์เนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่กล้าเสี่ยง เป็นคนที่จิตใจห้าวหาญคนหนึ่งเลย นะครับเรียกว่าใจใหญ่ ใจใหญ่ใจนักเลง ชาวราศีกุมภ์รวมไปถึงลัคนากุมภ์เนี่ยที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งที่ราหูเนี่ยเข้ามาทับลัคนาราศีในรอบนี้ นะครับ โอ้โห ปีครึ่งนะครับปีครึ่งนะสภาวะอารมณ์ความนึกคิดความรู้สึกอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่ากล้าได้กล้าเสีย นะ กล้าที่จะเสี่ยง นะในบทชีวิตบทนี้นะฉันต้องเสี่ยงฉันต้องกล้าแล้วฉันต้องทุ่มสุดตัว นะเอาให้สุดตัวสุดโต่ง สุดโต่งทุ่มสุดตัว <laughs> นะครับจะเป็นอย่างนั้นเลย ซึ่ง ก็จะได้ผลดีนะ อ่าเกี่ยวกับ สิ่งใหม่ๆในชีวิตถ้าเข้ามาโอกาสใหม่ๆงานใหม่บทบาทใหม่ๆนะครับ งานใหม่รักใหม่ นะครับ อาจจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามานะฮะ เรามาดูเรื่องงานงานก่อนแล้วกันนะ เรื่องการงานเนี่ยนะครับโอ้โหชัดเจนเลยจะมี นะครับโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วจะมีงานที่แบบ อาจจะมาแบบ เป็นงานที่ที่คุณสามารถที่จะทำได้ยาวๆแหละ นะครับแต่ว่าโอกาสเนี้ยมันจะมาสั้นๆคือให้คุณตัดสินใจเร็วอะ ดาวการงานจะเข้ามาเล็งลัคนาราศีอังคารเล็งราหูเป็นคู่ธาตุลม โอกาสเนี้ยมันจะมาแบบแป๊บเดียวนะ ให้คุณตัดสินใจ ให้คุณคว้าเอาไว้แต่ถ้าคุณคว้าโอกาสนี้เอาไว้เนี่ย มันจะเป็นโอกาสที่ ส่งให้คุณเนี่ยนะครับมั่นคงไปแบบยาวๆนะครับ แล้วก็ขึ้นเร็วเลย ถ้าเกิดคุณได้ รับข้อเสนอ นะเรื่องงานเนี่ยจากองค์กรใหม่สมมุตินะหรือว่าองค์กรองค์กรเดิมแต่ว่าเป็นตำแหน่งใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ข้อเสนอเนี่ยมันจะมา มาแบบปุ๊บปั๊บมาแบบฉับไว ให้คุณรีบคว้าเอาไว้ นะครับ แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ให้คุณเนี่ยนะครับเติบโตแล้วก็ยั่งยืนนะครับ แต่โอกาสมันมาไม่ไม่ไม่เยอะนะอ่ามันมามันอยู่ไม่นานต้องบอกงี้ให้คุณต้องรีบตัดสินใจปุ๊บปั๊บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ให้โอกาสเขาจะเปลี่ยนใจ <laughs> นะครับอังคารเนี่ย ยกนะครับอังคารต้องที่เอ่ยถึงอังคารว่าอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ อังคารยกมาเล็งนะครับเล็งลัคนาราศีก็ โดดเด่นนะครับหลุดจากความเสื่อมนะหลุดจากความเป็นนิจเนี่ยหลุดจากความเสื่อมความอ่อนแอ นะครับแล้วมาเจอคู่ธาตุอย่างราหูเนี่ยโอ้โหถือว่าใช้ได้นะครับตัวคุณเองก็จะมีความกระตือรือร้นมีความขยันหมั่นเพียรที่จะทำสิ่งนี้ให้ประสบผลสำเร็จได้ นะครับ อ่าแล้วก็เรื่อง งานใหม่จ็อบใหม่หน้าที่ใหม่ๆโดดเด่นมากนะครับ วันที่สามมิถุนายนเนี่ยดาวพุธก็ขยับเข้าเป็นเกษตราธิบดีนะครับในเรือนปุตตะนะครับก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะ อ่าสิ่งใหม่ๆเข้ามาโอกาสใหม่ๆโอ ธุรกิจใหม่โปรดักต์ใหม่อะไรก็ตามนะ รวมไปถึงคนใหม่ๆนะครับถ้าคุณ เปิดสมัครรับลูกน้องเนี่ยก็จะได้ลูกน้องใหม่เข้ามา แต่จะต้องระวังนิดนึงนะครับในสิ่งใหม่ที่ อาจต้องใช้คำนี้ว่าที่คุณอาจจะ ยังไม่ได้รู้ลึกรู้จริงนะ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาที่เรายังไม่ได้รู้ลึกรู้จริง นะครับอาจจะต้องระวังนิดนึง เราอาจจะ มีการทำอะไรที่มันแบบเอ้ยยัง ผิดพลาดหรือว่ามี ข้อจำกัด ผิดเพี้ยนไปหน่อยนะครับ ก็ต้องระวัง เน้นว่าควรที่จะมีแบบที่ปรึกษานะครับที่ปรึกษามีคนคอยให้คำปรึกษาจะดี นะครับดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนปุตตะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่า ใครที่ ให้โอกาสคุณ นะเป็น เป็นงานใหม่เป็นโอกาสใหม่เข้ามาเนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้กับเขาให้มากๆหรือถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงานเรื่ององค์กรใหม่หรือหน้าที่ใหม่เนี่ย คุณจะต้องไม่อายที่จะถาม คนที่เขาอยู่ก่อนนะครับคนที่เขารู้มากกว่าเรา เขาอาจจะเป็นลูกน้องเราก็ได้นะในสายงานเนี่ยอยู่ในระดับขั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นลูกน้องเรา อาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเราอย่างเงี้ย คุณต้องไม่อายที่จะเรียนรู้นะครับต้องถามเขาต้องพูดคุยต้องอะไรพวกนี้นะครับ ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในเรือนปุตตะลูกน้องเนี่ยเขาจะช่วยเราได้ นะครับในบางมุมบางแง่มุมเนี่ยที่อยู่หน้างานเลยเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ ในเรื่องของ ดีเทลเกี่ยวกับหน้างานเนี่ยแล้วเราสั่งงานไปนะครับหรือเราแบบว่า บอกเข้าไปให้ทำแบบนั้นแบบนี้ นะถ้าเกิดว่า ไอ้ความเข้าใจของเราเนี่ยที่เราสั่งงานไปปุ๊บแต่มันไปขัดกับ วัฒนธรรมหรือดีเทลหน้างานเนี่ยนะครับแล้วทำให้ลูกน้องเนี่ยเขาทำงานยาก อย่างเงี้ยไม่โอเคเห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสมมุติเราได้ตำแหน่งไปนะ ตำแหน่งใหม่เราก็สั่งงานไป นะครับเราก็ควรจะถามหรือพูดคุยเข้าถึงนะครับคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเราว่าหน้างานมันเป็นยังไง มีดีเทลรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง นะครับ ลองฟังเขาลองพบกันครึ่งทางสิ่งที่เราสั่งงานไปเฮ้ยเขาสามารถทำได้สะดวกไหมอะไรยังไงนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องของนอกจากคุณเก่งงานแล้วคุณก็ต้องเก่งคนด้วยนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องการงานเนี่ยถือว่าดีขึ้นมากๆเอางี้แล้วกัน นะดีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ดาวอังคารสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีนะครับได้คู่สมพลปัญญาเฉียบแหลมโอ้โหถือว่าโดดเด่นนะครับทำงานตัวเองได้ดีมากๆแล้วก็ต่อมาเนี่ยคือเรื่องเงินครับเรื่องเงินเนี่ยเช่นเดียวกัน นะคนที่เป็นฟรีแลนซ์ทำการค้าการขายทำงานอิสระธุรกิจส่วนตัว นะครับหรือแม้กระทั่งงานประจำนี่แหละเงินจะดีขึ้น นะคุณจะมีช่องทางการทำเงินช่องทางใหม่ๆเข้ามานะครับคนที่ทำงานประจำคุณก็อาจจะมีงานจ็อบเสริมเป็นฟรีแลนซ์อะไรเข้ามาทำให้คุณได้สตังค์เพิ่มนะครับคนที่ค้าขายยิ่งโดดเด่นเลยก็จะเจอลูกค้ารายใหม่เข้ามาทำให้คุณมีออเดอร์เพิ่มมีเงินเพิ่มนะครับแล้วก็ ลูก ลูกค้านะครับแล้วก็บริวารเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ support เราเป็นอย่างดีนะครับหรือใครมีบุตรเนี่ย นะบุตรก็จะช่วย support ทำให้เราดีขึ้นนะเป็นช่องทางเขาเรียกว่าเสริมดวงนะครับ หรือใครที่ทำธุรกิจแล้วมีลูกหลานเนี่ยนะเป็นบริวาร คอยช่วยเหลือธุรกิจที่บ้านนะครับก็ลูกหลานก็จะช่วยดีนะฮะ จุดนี้ดีมากๆแล้วก็การเงินนะครับ แน่นอนครับยังมีภาระอยู่นะครับดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินนะภาระที่เป็นระยะยาวผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนคอนโด ผ่อนที่ดินระยะยาวมีอยู่นะครับแต่ช่องทางใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับดาวการเงินรายจ่ายที่เคยจ่ายเยอะๆช่วงก่อนเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเคยอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะซึ่งจ่ายแบบตะพึดตะพือใช้ใช้คำนี้ดีกว่านะครับช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย นะราศีกุมเนี่ยจ่ายเงินแบบตะพึดตะพือเลย นะก็บางคนก็มีไปลงทุนพลาดเหมือนกันนะอ่าถ้าศุกร์เจอเสาร์เนี่ยบางทีลงทุนพลาด หรือใช้จ่ายไปกับเรื่องที่ ที่มันต้องแบบเกินความจำเป็นหรือมูลค่าสูงกว่าปกตินะครับ แต่หลังจาก เข้าสู่เดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับดีขึ้น รายจ่ายก็ลดน้อยลง นะครับดาวศุกร์เนี่ย เป็นสามแกนลัคนาได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ นะครับก็ถือว่าดีนะเรื่องความก้าวหน้านะครับ ก็ดีขึ้นนะครับเรื่องการเงินมีเงินเยอะขึ้น เหลือเก็บมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อะไรที่เราต้องจ่ายเกี่ยวกับพวกทรัพย์สินต่างๆเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเนี่ยนะครับมันก็ ไม่ได้จ่ายเยอะเท่าเดิมแล้วช่วงก่อนหน้านี้มันอาจจะจ่ายเยอะมากๆนะครับช่วงนี้เดือนมิถุนายนก็จะรายจ่ายน้อยลงในจุดนี้นะครับการงานการเงินถือว่าปรับตัวในทิศทางที่ดีเลยสำหรับราศีกุมครับนะในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เรื่องของความรักอ่าเรื่องของความรักนี่ก็เป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่า อ่า ครึ่งเดือนแรกยังไม่เท่าไหร่ครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวความรักเนี่ยไปเจอมฤตยูก็ยังมีความไม่แน่นอนนะครับยังมีอะไรที่แบบ สามารถที่จะมีความสั่นคลอนอยู่ได้นะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวความรัก นะไปอยู่ใน ภพพันธุอยู่กับเรือนมฤตอยู่กับดาวมฤตยูเนี่ยคือความที่ไม่แน่นอน นะครับแต่หลังจากวันที่สิบห้านะครับสิบห้ามิถุนายนนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนเข้าสู่ภพปุตตะเป็นราชาโชคคราวนี้พูดง่ายๆว่า ไม่ว่าจะเป็นรักเก่ารักใหม่นะครับคนโสดคนมีคู่แล้วเนี่ยโอ้โหตรงนี้ปรับตัวดีขึ้น ทุกอย่าง ทั้งคนโสดก็จะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจที่เป็นคนที่แบบดูดีสถานะดูดีนะครับมี เขาเรียกว่ามีสถานะทางสังคมที่เป็นที่ยอมรับนะครับบางคนอาจจะเจอคนที่แบบมียศมีตำแหน่ง ถ้าเกิดเป็นคนที่มีคู่แล้วนะครับก็จะมีความสดใส นะสดชื่นขึ้นนะฮะเปรียบเสมือนโอ้โหเพิ่งคบกันใหม่ๆ <laughs> นะครับแล้วก็คู่ของคุณก็จะต้องเข้ามาดูแลให้คำปรึกษาคอยสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของนะงานใหม่ของคุณธุรกิจใหม่การริเริ่มอะไรใหม่ๆก็จะต้องมีการเข้ามาดูแล support นะครับพูดง่ายๆว่าเรื่องอ่าคู่ครองคนรักเนี่ยกับเรื่องงานเรื่องส่วนตัวทุกอย่างจะแยกกันไม่ค่อยออกจะต้องไปควบคู่กันนะฮะ นี่คือราศีกุมเนาะที่จังหวะดีๆนะ นะครับ เพราะนั้นไม่ค่อยน่าจะเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับ อ่าแต่ก็ในการ support ก็จะมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างนะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าอาทิตย์กับอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันบางอย่างคิดเห็นไม่ตรงกันก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ ต่อมาเนี่ย เรื่องของ อ่าสุขภาพแล้วก็โชคลาภอ่าสุขภาพราศีกุมเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งระวังอย่างเดียวระวังพวกแบบ อ่า ลมลมดัน <laughs> กินเยอะแล้วลมท้องอืดอะไรเงี้ยอ่าลมดันนะท้องอืดนะครับลมในกระเพาะอะไรพวกนี้ระวังนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอ่ามีประวัติเกี่ยวกับลมชักอะไรพวกนี้ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงลองปรึกษาแพทย์ดูหน่อย นะครับเพราะว่าราหูเจออังคารเนาะอ่าบางทีเป็นโรคลมลมชักอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับถ้าอังคารเนี่ยเล็งลัคนาราศีก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ อ่า ยานพาหนะการขูดขีดเฉี่ยวชนหรือว่าการถูกกระทบกระแทกบริเวณศีรษะนะครับอาจจะเดินแล้วดูไม่ดีหัวไปโขกอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> นะขึ้น รถเมล์รถไฟฟ้าเอ้าเขาเบรกนะหัวไปโขกเสาโขกอะไรมีบ้างมีบ้างนะครับเล็กน้อยไม่เยอะนะครับอ่ะระมัดระวังแค่นี้นะครับส่วนเรื่องโชคลาภอ่าโดยรวมแล้วถือว่าได้ลุ้นแหละนะได้ลุ้นเพราะว่าดาวโชคลาภเนี่ย นะครับก็ อ่า ดูดีนะทั้งดวงทั้งดาวพฤหัสก็ดูดีตลอด นะครับสามเดือนนี้แล้วก็ดาวพุธเนี่ยนะ จะย้ายเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย ในวันที่สามเพราะฉะนั้นงวดวันที่หนึ่ง ก็ตามที่ได้ทำลงไปแล้วแหละแต่งวดวันที่สิบหกเนี่ยดูล่วงหน้าให้ว่า ก็พอที่จะได้ลุ้นมีเกณฑ์ได้ลุ้นมากกว่าวันที่หนึ่งเอาอย่างนี้ ในวันที่สิบหกนะสิบหกมิถุนายนเนี่ยถือว่ามีโอกาสมากกว่าวันที่หนึ่งเพราะว่าดาวปุตตะเนี่ยดาวโชคลาภเนี่ยเคลื่อนเป็นเกษตราธิบดีแล้วถือว่าโดดเด่นกว่านะครับแล้วก็ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะ ราศีกุมนะลัคนากุมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งราศีที่โดดเด่นมากๆในวันที่สิบหกมิถุนายนแล้วกันอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูในดีเทลในรายละเอียดกัน ว่า ได้ลุ้นมากน้อยแค่ไหนตัวเลขเป็นยังไงนะในคลิปที่ทำเฉพาะเรื่องโชคลาภให้นะครับ เอาละในวันนี้ก็เป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีและลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายนหกแปดครับ